พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อครบกำหนดเวลา ที่มารดาและบุตรจะต้องทำพิธีชำระมลทินตามธรรมบัญญัติของโมเสส โจเซฟพร้อมกับมารีนำพระกุมารไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่พระเจ้า มีเขียนไว้ในธรรม มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของพระเจ้าว่า จะต้องถวายบุตรชายคนแรกแด่พระเจ้า และถวายเครื่องบูชาคือนกเขาหนึ่งคู่หรือนกพิราบสองตัว ตามที่มีกำหนดไว้ในธรรมบัญญัติของพระเจ้า เวลานั้นที่กรุงเยรูซาเล็ม ชายผู้หนึ่งชื่อซิเมโอนเป็นคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า เขารอคอยความรอดพ้นของอิสราเอล พระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและทรงเปิดเผยให้เขารู้ว่าเขาจะไม่ตายก่อนที่จะได้เห็นพระคริสต์เจ้า พระจิตเจ้าทรงนำซิเมโอนเข้าไปในพระวิหาร ขณะที่โจเซฟพร้อมกับพระนางมารีนำพระกุมารเข้ามาปฏิบัติตามที่บทบัญญัติกำหนดไว้ ซิเมโอนรับพระกุมารมาอุ้มไว้และกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า บัดนี้พระองค์ทรงปล่อยผู้รับใช้ของพระองค์ไปเป็นสุขตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะในตาของข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดพ้น ผู้ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับนานาชาติและเป็นแสงสว่าง เปิดเผยให้คนต่างชาติรู้จักพระองค์และเป็นสิริรุ่งโรจน์สำหรับอิสราเอลประชากรของพระองค์ โจเซฟประหลาดใจในถ้อยคำที่กล่าวถึงพระกุมาร พระนางมารีก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ซิเมโอนอวยพรท่านทั้งสองและกล่าวแก่พระนางมารีพระมารดาว่า พระเจ้าทรงกำหนดให้พระกุมารนี้เป็นเหตุให้คนจำนวนมากในอิสราเอลต้องล้มลงหรือลุกขึ้น และเป็นเครื่องหมายแห่งการต่อต้าน เพื่อความในใจของคนจำนวนมากจะถูกเปิดเผย ส่วนท่าน ดาบจะทิ่มแทงจิตใจของท่าน ประกาศกหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาเป็นบุตรหญิงของฟานูเอลจากเผ่าอาเซอร์ นางชรามากแล้วแต่งงานตั้งแต่ยังสาว อยู่กับสามีเจ็ดปีหลังจากนั้นก็เป็นม่ายเวลานี้อายุ แปดสิบสี่ปีไม่ได้ออกจากพระวิหารเลย อยู่รับใช้พระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนโดยจำศีลอดอาหารและอธิษฐานภาวนา นางเข้ามาในเวลานั้นพอดีขอบพระคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมารที่ทุกคนที่กำลังรอคอยการไถ่กู้กรุงเยรูซาเล็มฟัง เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้าแล้ว ก็กลับไปที่เมืองนาซาเรตบ้านเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญเจริญวัยขึ้นแข็งแรง ทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และพระสถานของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระเจ้าทรงพระเจริญเทอญเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้ บทพระคัมภีร์ ทั้งสามบท ได้พูดถึง ครอบครัว ได้ให้ความสำคัญ กับสมาชิกในครอบครัวว่า จะต้อง มีบทบาทอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่และเป็นลูก วันนี้พระศาสนจักรทำการสมโภชครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ สมโภชพระเยซูคริสต์เจ้า แม่พระและก็นักบุญยอแซฟ ทำไมเราจึงเรียกครอบครัวนี้เป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า สมาชิกในครอบครัว เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร เรามาดูชีวิตของแม่พระ แม่พระนั้นศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าแม่พระเกิดมาไม่มีบาป เพราะนั้นเรามักจะมี ชื่อวัดและมีการฉลองแม่พระผู้ปฏิสนธินิรมน คือเกิดมาไม่มีบาป แล้วแม่พระเองก็ ไม่ได้ทำบาปเลยตลอดชีวิต บุคคลที่สองก็คือนักบุญโจเซฟ เราจะเห็นว่านักบุญโจเซฟนั้นเป็นผู้ทรงธรรม ลักษณะเด่นของนักบุญโจเซฟคืออะไร ประการแรก นักบุญโจเซฟนั้นเป็นคนที่มีความ นอบน้อม เวลาที่ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าว ให้รับมารี เป็นภรรยา โจเซฟนั้นน้อมรับ และอีกประการหนึ่งที่เป็นลักษณะที่น่ารักมากของโจเซฟก็คือว่า โจเซฟเป็นคนพูดน้อย พูดน้อย คำว่าพูดน้อยเนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงว่าการเป็นคนที่รู้จักระมัดระวัง ในการใช้ปาก ในการใช้ลิ้น นักบุญยอห์นแห่งไม้กางเขนบอกว่า ลิ้นของคนชั่ว จะตวัดคอ เจ้าของลิ้น ถ้าเราพูดไม่ดี ที่สุดแล้ว สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็เป็นเป็นเหมือนกับบูมเมอแรง ที่มันก็จะสะท้อนกลับมา เชือดคอของคนที่พูด เหมือนเราเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ก่อนพูด เราเป็นนายคำพูด แต่เมื่อเราพูดไปแล้วนั้น คำพูดเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นหลายคนเสียผู้เสียคนเสียเครดิต เพราะว่า ปากไม่มีหูรูด เพราะฉะนั้น เราต้องเอาตัวอย่างนักบุญโจเซฟ ซึ่งเป็นคน ไม่พูดมาก เพราะคุณเจ้าวังอแว เวลาที่ไปสอนชาวอีสาน ฉลองนักบุญโจเซฟ พระคุณเจ้าก็จะนิยาม นักบุญโจเซฟว่าเป็นคนบ่ปาก เป็นคนไม่ปากเป็นคนไม่พูดเป็นคนพูดน้อย พูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ก็ ก็พูดให้น้อยลงนะครับนินทาให้น้อยลงนะถ้าพูดจะพูดแต่เรื่องดีๆนะครับ บุคคลที่สามที่เป็นสมาชิกครอบครัวก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นครอบครัวนี้ทั้งพ่อทั้งแม่และลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวนี้จึงเป็นครอบครัวที่ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องที่รักพระศาสนจักรกำหนดให้มีวันฉลองครอบครัว เพราะอะไร เพราะว่าพระศาสนจักรเห็นว่าครอบครัวนี้ เป็นสถาบันที่มีความสำคัญ สำคัญอย่างไรพี่น้องเดินตาม พระคัมภีร์ พี่น้องก็จะเห็นว่าในหนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม หนังสือปฐมกาลเลยพี่น้องหนังสือเล่มแรกเลย เมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างชาย พระองค์ก็รู้ว่าชายอยู่คนเดียวนั้นก็ไม่เหมาะ ที่สุดพระองค์ก็สร้างหญิงและพระองค์ก็นำหญิงมามอบให้กับชาย แล้วพระองค์ก็บอกว่า ชายและหญิงที่พระองค์มอบให้อยู่ด้วยกันนั้น จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์รวมให้ชิดสนิทกัน มนุษย์อย่าแยกออกจากกันเลย นี่แสดงว่า เรื่องแรกที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทำ ก็คือการสถาปนาสถาบันครอบครัว เห็นไหมครับเพราะนั้นสถาบันครอบครัวนั้นจึงเป็นสถาบันแรกที่พระเป็นเจ้าพระองค์ ได้ ตั้งขึ้นมา พระองค์ไม่ได้ตั้งโรงเรียน พระองค์ไม่ได้ตั้งวัด พระองค์ไม่ได้ตั้งบริษัท พระองค์ไม่ได้ตั้งอะไรทั้งสิ้นแต่พระองค์ตั้งสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันแรก แล้วก็เรามาดูในพันธสัญญาใหม่นะครับในพระวรสาร มีนักบุญหลายองค์ที่ได้บันทึกเอาไว้ ว่ายังไงครับ ว่า พระเยซูคริสต์เจ้า ทำอัศจรรย์ อัศจรรย์ครั้งแรกพระเยซูเจ้าทำที่ไหนพี่น้องในเหตุการณ์อะไร พระเยซูคริสต์เจ้าทำอัศจรรย์ครั้งแรก ในงานแต่งงาน อัศจรรย์ที่พระองค์ทำก็คือเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น เพราะว่า ในขณะนั้น เหล้าองุ่น ในงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลีหมดลง แม่พระมาขอพระเยซูเจ้าให้ดูแลเรื่องนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทำอัศจรรย์ เห็นไหมครับเพราะนั้นทั้งแม่พระ แล้วก็พระเยซูคริสต์เจ้า ไปในงานนั้นก็คืองานแต่งงาน อัศจรรย์แรกที่พระองค์ทำทำในงานแต่งงานทำในงานสถาปนาครอบครัว นี่เป็นเหตุผลที่เรามองเห็นอย่างชัดเจนว่าครอบครัวสำคัญเพียงใด ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าและในสายพระเนตรของแม่พระและพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รักและเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ออกเทศนาสั่งสอนก็มีคนมาถามพระองค์นะ เพราะว่าในสังคมยิวนั้นก็มีหลายคู่นะครับที่หย่าร้าง เข้ามาถามพระเยซูคริสต์เจ้า ถามว่า สามีภรรยาแต่งงานกันแล้วเนี่ยหย่าร้างได้ไหม พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็บอกว่าเอ้า ธรรมบัญญัติของพวกเจ้าเนี่ยว่าอย่างไร เขาก็อ้างเลยนะครับว่ากฎของโมเสส กฎของโมเสสว่ายังไงพระเยซูเจ้าถาม เขาก็บอกว่าโมเสสเนี่ย อนุญาตให้หย่าได้ พระเยซูคริสต์เจ้าสวนกลับเลย ไอ้ที่มันหย่าได้เนี่ยเพราะว่าพวกเจ้าน่ะใจแข็งกระด้าง พวกเจ้าน่ะไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน พระเยซูเจ้าก็เลยอ้างถึงหนังสือปฐมกาลเลยพระองค์บอกว่าตั้งแต่แรกเริ่มไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่แรกเริ่มก็คือชายจะละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน สิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้รวบรวมไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน มนุษย์อย่าแยกออกจากกันเลย เห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้าก็ย้ำแล้วก็ปกป้องสถาบันครอบครัว พี่น้อง สถาบันครอบครัวนั้นเป็นสถาบันหลักของสังคม เป็นสถาบันหลักของพระศาสนจักร จึงมีสโลแกนของสชค สโลแกนของหน่วยที่ ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ให้การสนับสนุนชีวิตครอบครัวว่า ครอบครัวดี คนดี สังคมดี ถ้าครอบครัวดี คนก็จะดี เพราะว่าคนมาจากครอบครัว ถ้าคนดี สังคมก็ดี เพราะว่าสังคมนั้นเกิดขึ้นจากคนที่มาจากครอบครัวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครอบครัวดี คนดี สังคมดี เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สังคมดี ก็ต้อง ทำให้คนเป็นคนดี อยากให้คนเป็นคนดี ก็ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวที่ดี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครอบครัวนั้นจึงเป็น เหมือนกับ เสาเข็ม เป็นเหมือนกับ จุดก่อกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวสำคัญตรงไหนอีก เราได้รับ เราได้รับความรักแรกจากครอบครัว ใช่ไหมครับ เราเกิดมา พ่อแม่ประคบประงม พ่อแม่มีความรักต่อเรา เราเรียนรู้สิ่งถูกสิ่งผิดก็จากครอบครัว ถ้าพ่อแม่บอกว่าสิ่งนี้ถูก แล้วก็มันถูกจริงๆ สิ่งนี้ผิดแล้วมันผิดจริงๆ ลูกก็จะได้เรียนรู้ จากพ่อแม่จากครอบครัว เราเรียนรู้การให้อภัย การให้โอกาสจากครอบครัว บางทีสามีภรรยา อาจจะมีข้อบกพร่องมี ผิดใจกันบ้าง บกพร่องบ้าง แต่ก็ให้อภัยกัน บางทีลูกก็รับรู้ได้ เออ คุณพ่อคุณแม่ให้อภัยกัน หรือบางทีลูกทำผิด พ่อแม่ ก็ให้โอกาสให้อภัย ลูกก็เรียนรู้สิ่งนี้จากครอบครัว จากคุณพ่อคุณแม่ และเราเองก็เรียนรู้ เกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางครอบครัว เพราะนั้นถ้า เราสังเกตนะครับว่าทำไมเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าอายุสิบสองปี แม่พระนักบุญโจเซฟ พาไปฉลองปัสกาที่พระวิหาร แล้วปรากฏว่าตอนกลับพระเยซูคริสต์เจ้าหายไป แล้วใช้เวลาสามวันนะตาม ที่สุดไปเจอเจอพระเยซูคริสต์เจ้าในพระวิหาร ก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมไปเจอพระเยซูคริสต์เจ้าในพระวิหาร เขาก็บอกว่าที่เจอพระเยซูเจ้าในพระวิหารก็เพราะว่า ทุกๆปีและบ่อยครั้งเนี่ย แม่พระนักบุญโยเซฟ พาพระเยซูคริสต์เจ้าไปพระวิหาร เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าก็รู้คุ้นเคยกับพระวิหารเพราะฉะนั้นจะไปไหนก็แล้วแต่ก็คือ ที่สุดแล้วไปพระวิหาร แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าพ่อแม่ พาลูกไปไหนหรือปล่อยให้ลูกไปไหน แล้วถ้าหายเนี่ย จะไปเจอในพระวิหารจะไปเจอในวัดไหม ไม่ใช่ว่าลูกหายแล้วถ้าโทรศัพท์มาหาคุณพ่อมาหาซิสเตอร์ ซิสเตอร์คุณพ่อเจอลูกไหมที่วัดแม่พระแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ ก็คงจะยากอยู่เนาะพี่น้องไม่รู้จะไปเจอที่ไหนนะ พี่น้องก็ลองจินตนาการดูว่ามันจะไปเจอที่ไหน เพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกของเราหายแล้วมาเจอที่วัดเนี่ยนะก็พาเข้ามาวัดทุกอาทิตย์เขาจะคุ้นเคยที่นี่นะครับ แล้วก็ครอบครัวก็เป็นเบ้าหลอม เป็นเบ้าหลอม เป็นที่บ่มเพาะให้เราเติบโตขึ้นมาอย่างอบอุ่น เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักวันนี้ พระคัมภีร์ทั้งสามบท มอบบอกย้ำถึงหน้าที่ ของสมาชิกในครอบครัวนักบุญเปาโลนะครับจดหมายถึงชาวเอเฟซัสแล้วก็บทหนังสือจาก บุตรศิลานะครับบอกว่าบุตร จะต้องเคารพให้เกียรติบิดามารดา ในองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รัก อันนี้พ่อกำลังพูดถึงเรื่องความกตัญญู ให้เกียรติ ทำไมเราจึงต้องให้เกียรติบิดามารดาถ้าพี่น้องดู พระบัญญัติสิบประการนะครับ พระบัญญัติสามประการแรกเนี่ยให้เราเคารพ นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า พอบัญญัติประการที่สี่ปุ๊บ บอกเลยว่าจงนับถือบิดามารดา เห็นไหมครับแสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์จัดลำดับ ให้พ่อให้แม่เนี่ย เป็นรองจากพระองค์เท่านั้นนะ รองจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วเป็นพ่อแม่เลยนะครับ เป็นพ่อแม่เลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายจงฟัง คุณพ่อดูคลิปวิดีโอแล้วคุณพ่อก็แชร์ด้วยคลิปคลิปวิดีโอนี้ เขาบอกว่ามีชายสองคนนะครับ ก็เลี้ยงสิงโตเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้ในบ้าน ปรากฏว่าสิงโตตัวนี้นะครับมันก็โตเร็วมากเลยเพราะว่าสองคนนี้เอาใจใส่มันอย่างดีเลย โตเร็วมาก เสร็จแล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงมันในบ้านต่อไปได้เพราะว่ามันโตมาก ชายสองคนนี้ก็เลยปรึกษากันเออทำไงดี ตกลงกันก็คือเอาสิงโตนี้ ไปปล่อยคืน ในป่าที่แอฟริกา พอผ่านไป หนึ่งปี ชายสองคนนี้ก็คิดถึงสิงโตนะครับเออเราต้องไปเยี่ยมแล้ว แต่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย ปล่อยไปหนึ่งปีเนี่ย มันจะจำเราได้ไหม และสัญญาตและสัญสัญชาตญาณของสิงโตซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะ มันกัดคนน่ะ กัดสัตว์อื่นๆด้วยมันกินคนกินอะไรต่างๆเป็นอาหารนะ สองคนนี้ก็เอา ไปดูสิก็เราเลี้ยงมันมาตั้งหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะปล่อยไปหนึ่งปีเนี่ย มันจำเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคิดถึงอ่ะไป ก็เข้าไปในป่า สิงโตนะครับ พอเห็นชายสองคนนี้ที่เคยเลี้ยงมันมานะเห็นปุ๊บมันวิ่งมาหาเลยนะครับ วิ่งมาหาเลย สองคนนี้ก็แบบแบบเขาเรียกอะไร ใจหนึ่งก็บอกให้มันจะกัดเราหรือเปล่าอีกใจหนึ่งก็บอกให้เราเลี้ยงมันมามัน น่าจะจำเราได้นะ ปรากฏว่าสิงโตมาก็เข้ามา เอาขาเข้ามาเลยครับ แทนที่มันจะตะปบ มันเอาขามากอดชายสองคนนี้ ถ้าภาษาเราก็คือเข้ามาโอบกอดเข้ามาหอมชายสองคนนี้ โอ้โหมันเป็นภาพที่ น่าทึ่งมาก สิงโต ตัวนี้ ชื่อคริสเตียน ถ้าพูดภาษาเราคือชื่อคริสตังนั่นแหละ นี่ขนาดสิงโตนะพี่น้อง เป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งเราดูถูกดูแคลนมันนะ แล้วมันถูกเลี้ยงแค่หนึ่งปีนะ มันยังจำได้ว่าใครเลี้ยงมัน มันยังกตัญญูรู้คุณ แต่เราเนี่ยซึ่งเป็นลูก พ่อแม่เลี้ยงเรากี่ปีพี่น้อง อุ้มท้องเก้าเดือน และเลี้ยงมากี่ปี ถ้าเราไม่กตัญญูรู้คุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มีพระคุณเนี่ย เราต้องอายสิงโต ดีนะที่เหตุการณ์เนี่ยเขาเลี้ยงสิงโต ถ้าเขาเลี้ยงสุนัขเหรอ คุณพ่อจะบอกว่าเราต้องอายหมาแน่ๆเลย เห็นไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องเอาไว้นี่เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องไปเปิดดูนะ ในคลิป นะสิงโตชื่อคริสเตียน พี่น้องไปเปิดดูเลยโอ้โหคุณพ่อดูแล้วบางทีน้ำตาจะไหลนะ นะบางทีเราก็สะท้อนตัวเราเองเฮ้ย เราไปเยี่ยมพ่อแม่ปีละกี่ครั้ง คิดถึงพ่อแม่บ้างไหม กตัญญูไหม ตอบแทนคุณไหม เอาล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่า ให้ฟังแล้วก็อยากให้เราสะท้อนส่องกระจกดูตัวเราเองดูสิงโตแล้วอาจจะอายนะครับนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกยังไม่สายยังตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ได้อยู่นะครับ บิดามารดาก็อย่าไปกดดันลูกมากอย่าซ้ำเติมแต่ว่าให้โอกาสนะครับสามีภรรยารักซื่อสัตย์ต่อกัน คุณพ่อก็ไปค้นดูนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ย มีคู่สามีภรรยาคนไหนที่ อายุยืนที่สุด ปรากฏว่าก็มีคนนะครับพี่น้อง เป็นคนจังหวัดพิจิตร นะ อำเภอดงเจริญอยู่บ้านเลขที่หกสิบสี่ตำบลห้วยพุก ผู้ชายชื่อนายคอน จันบาง อายุหนึ่งร้อยเจ็ดปี ผู้หญิงชื่อนางไข่จันบางอายุหนึ่งร้อยสี่ปี แต่งงานกันมาเขาบอกว่าตั้งแต่รักกันมาเนี่ย เกือบร้อยปีอ่ะพี่น้องเกือบร้อยปี แปดสิบกว่าปีเก้าสิบปี มีลูกหลานเหลนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเกือบร้อยคน ยังรักกันอยู่ ยังรักกันอยู่ เห็นไหมครับเป็นตัวเป็นตัวอย่างนะครับยังรักกันอยู่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ นะนี่ก็ยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นว่าครอบครัวจะมีสุขนั้น ก็อยากให้ ผ่อนหนักผ่อนเบา อยู่ด้วยกันก็มีมีความไม่เข้าใจกันเป็นบางครั้งใช่ไหมครับ นะมีข้อบกพร่องบ้างก็ให้เราอภัยผ่อนหนักผ่อนเบาให้แก่กันและกัน และพระสันตะปาปา จอห์นปอนที่สองซึ่งเป็นนักบุญไปแล้วก็พูดว่าครอบครัวนั้นเป็นกระแสเรียก พี่น้องอย่าคิดว่าเฉพาะพระสงฆ์ซิสเตอร์นักบวช เป็นกระแสเรียกนะครับ กระแสเรียกคือแผนการของพระเป็นเจ้าสำหรับแต่ละคน บางคนพระเป็นเจ้าเรียกให้เป็นพระสงฆ์บางคนเรียกเป็นซิสเตอร์บางคนพระองค์เรียกให้เป็น brother แต่พระเป็นเจ้าพระองค์เรียกคนส่วนมากให้เป็นผู้ครองเรือน เพราะฉะนั้นการเป็นครอบครัวการแต่งงานก็ถือว่าเป็นกระแสเรียก นักบุญ ส่วนมาก ในพระศาสนจักร ก็เป็นผู้ครองเรือน มีบางครอบครัวเป็นนักบุญทั้งสามี และภรรยา ลูกด้วย ก็มีพ่อแม่องค์สององค์เอ้ยสองคนใช่ไหมครับที่เป็น เป็น นักบุญ อย่างน้อยก็คือ มอนิกาและนักบุญออกุสติน นะแม่ก็ศรัทธามาก ลูกก็ขอโทษเลวมากไม่มีบาปไหนที่ไม่เคยทำ แต่ปรากฏว่าด้วยคำภาวนาของแม่ตลอด สิบยี่สิบ ปีที่สุดออกัสติน กลับใจ แล้วก็เป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ เห็นไหมครับคนเราก็ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน อาศัยคำภาวนา แล้วก็พลังจากองค์ผู้เป็นเจ้าก็ช่วยเรา เพราะนั้นพี่น้องที่รักวันนี้บทเทศน์ก็ยืดยาวนะครับแต่ต้องการที่จะบอกกับพี่น้องว่า ครอบครัว เป็นเสาหลัก ของพระศาสนจักรและของสังคมทุกคนมาจากครอบครัวถ้าเราอยากทำให้ครอบครัวดี เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราอย่างดีในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เป็นลูกและเราจะเป็นครอบครัวที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนครอบครัวของแม่พระ นักบุญยอแซฟและพระเยซูคริสต์เจ้า Dear brothers and sisters in Christ, today we are celebrating the feast of the Holy Family. The scripture readings today invites us to reflect on God's plan for a family. As we are celebrating the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph, we reflect on what it is like to be a family. The family is the basic unit of society and the church. It is the family that we learn about love. Naturally, we receive love in the family at the first place. It is also in the family that we first learned about God, about Jesus, and about Blessed Beth Mother. The future of humanity depends so much on the family because it is through a family that we all exist. There are many attempts to destroy the family at present time. And if the families are destroyed in our society, then the world will crumble because all humanity comes through the family. It is important to reflect on how family fulfills God's plan because we all are influenced by our family with whom we live. It is wonderful when our families are able to reflect on God's plan for them. There is much blessing upon, upon their lives, for it is written that through their marriage, a man and a woman who become one flesh. Therefore, what God has united, human being must not divide. What else do we know about God's plan for the family? What about parents and children? The letter to the Ephesians states, children must be obedient to your parents in the Lord. Then the letter goes on to say, parents never drive our children to resentment. So once again, we find a beautiful verse in the letter to Ephesians about God's plan for the family. If our families are to be families reflecting on God's plan, then they will prioritize, prioritize God in their living. So, do we turn off the television every night to pray together as a family? And do we invite Jesus to be the center of our family? Saint Pope John Paul the Second's message to family in nineteen seventy-nine reminded on Christians to continue to cherish, to nourish, and to foster the healthy, holy Christian families. Marriage is a vocation, and there is nothing more important for parents than to be a good father and mother.
Therefore, let us pray to the Holy Family, to Jesus, Mary, and Joseph, to help all families to fulfill God's plan for them in order to continue to grow and to become what they are called to be. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน